จุดหมายปลายทางวันนี้คือจะไปร้านข้าวมันไก่วาสนา หลังจากนั้นไปดื่มกาแฟที่ร้านจรส อยู่ในถนนพุทธบูชา
รถก่อนดูรถก่อน เขาโบกให้ดูรถก่อน
ส่วนใหญ่ปั่นกับลุง ลุงก็จะหลีกเลี่ยงถนนใหญ่ เราจะใช้ทางเล็กๆเป็นส่วนใหญ่ ทางนี้เป็นทางในหมู่บ้านที่เราลัดเข้ามาเพื่อจะไปหาทางปูนลงอันนี้ ยกจักรยานลงไปทางเล็กๆ เป็นทางเลียบคลอง ที่ลุงชอบปั่นทางปูนเหตุผลหลักๆเลยคือมันไม่ร้อน แต่สิ่งที่ป้ากลัวคือทางที่ไม่มีราวกั้น กลัวตกน้ำทางแบบนี้แหละที่กลัว กลัวมันพุ่งลงไป เพื่อความปลอดภัยขอเข็นดีกว่า
ขวา
จุดลอดใต้สะพานนี้ต้องก้มหัวให้พ้น อย่าเผลอเงยขึ้นมา
เสี่ยอ้วน อ๋อกำลังขี้อยู่พอดี
จะมี สักทริปไหนบ้างไหมเนี่ยที่ไม่ต้องยก ยังอันนั้นยังยกน้อย อันนี้สูงกว่าอีก แล้วบันไดคือมันชันมาก เล็กด้วย แต่ขึ้นมาเห็นวิวแบบนี้ก็หายเหนื่อยเนาะ แล้วเราก็มาถึงร้านข้าวมันไก่วาสนา ออกจากวัดพุทธมา เลี้ยวซ้ายปั่นมาหน่อยเดียว ทานข้าวเช้าเสร็จลุงบอกว่าเดี๋ยวพามุดต่อ ไปร้านกาแฟอีกร้านหนึ่ง ทางแบบนี้ที่ไม่มีทางกั้นทั้งสองข้างป้าเรียกทางแบบนี้ว่าทางเจริญสติ
ตรงนี้ประชายังไม่เคยมาพ่อมายังวะ ซ้ายระวัง
ตอนปั่นใหม่ๆเนี่ยขอบอกว่าเส้นนี้เป็นอะไรที่กลัวที่สุด เนี่ยอย่างช่วงตรงเนี้ย บางทีมันหมามีหมาวิ่งออกมา เนี่ยบ้านเนี้ยมีเลี้ยงหมา
อืม
น่ากลัวจริงๆ บอกลุงว่าห้ามพาคนปั่นใหม่ๆมาเด็ดขาดนี่ไงหมา
เห่าเห่าเห่า ออกเป็นดาราหน้ากล้องหน่อย เป็นดาราหน้ากล้องหน่อยลูก
แต่ลุงเขาไม่กลัวหมานะ เหมือนเขาคุยกันรู้เรื่อง พอเจอหมานี่เขาจะหยุดเลย อีกหน่อยทางแบบนี้ก็คงจะหมดไป เพราะตอนนี้เนี่ยบ้านจัดสรรก็เข้ามา ทางบางส่วนก็ ขาดหายไปแล้ว
ไม่เป็นไร มันแค่หลบไป ไม่เป็นไรนะครับ ชื่อเพราะซะด้วย รวย
ด้านซ้ายของเราคือสวนธนบุรีลม
ตรงไป
ออกจากทางมุดมานิดเดียวก็เจอร้านกาแฟจรสร้านสวยงาม กาแฟก็อร่อยลุงรับประกัน ดื่มกาแฟเสร็จก็หาทางปูนวิ่งกลับบ้านต่อ อย่างที่บอกเราหลีกเลี่ยงถนนใหญ่ตลอด วันนี้คลิปยาวหน่อย แต่อยากให้เพื่อนๆมือใหม่ดูว่าการปั่นจักรยานเราไม่ได้ปั่นแต่ถนนใหญ่ที่มีรถสวนไปสวนมา ส่วนใหญ่ถ้ามีทางเล็กที่ไปได้เราก็จะไปทางเล็ก ปลอดภัยไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ระวังแค่ตกน้ำก็พอถ้าไม่มีราวกั้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ